คุณจะเชื่อไหม สาวยากจนแต่งงานกับชายชราวัย เจ็ดสิบ ปีแต่เพียงแค่หนึ่งเดือนต่อมาความลับสุดช็อกกลับถูกเปิดเผย ทุกสิ่งที่เธอคิดว่าคือความรักกลับกลายเป็นกับดักอันน่าสะพรึง เธอจะรอดหรือไม่ ความจริงจะทำให้คุณตะลึงและน้ำตาซึมไปพร้อมกัน สาวยากจนคนหนึ่งอาศัยอยู่ในชุมชนแออัดของเมืองใหญ่ ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความลำบากและความอดอยาก เธอทำงานรับจ้างทุกอย่างที่มีแรงทำเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดและหาเงินส่งกลับบ้าน วันหนึ่งเธอได้พบกับชายชราวัย เจ็ดสิบ ปี ชายคนนั้นเป็นเศรษฐีที่มีบ้านใหญ่และทรัพย์สินมากมาย เขาเสนอให้เธอแต่งงานกับเขา และชีวิตที่ยากจนของเธอก็เปลี่ยนไปในทันที หลังจากงานแต่งผ่านไปหนึ่งเดือน เธอเริ่มสังเกตความแปลกประหลาดในบ้านหลังใหญ่ เสียงเดินของชายชราดังก้องในห้องกว้าง ห้องน้ำห้องครัวและสวนใหญ่ทุกอย่างเงียบผิดปกติ แต่บางครั้งมีเสียงกระซิบเบาๆที่ทำให้หัวใจเธอสั่น วันหนึ่งขณะเธอกำลังจัดดอกไม้ในห้องนั่งเล่น เธอพบเอกสารเก่าๆซ่อนอยู่หลังตู้ไม้ใหญ่ ด้วยมือสั่นเธอเปิดอ่าน ตัวอักษรทุกตัวเหมือนตอกย้ำหัวใจของเธอ สิ่งที่เธอพบทำให้เธอช็อกจนแทบหายใจไม่ออก ความจริงเกี่ยวกับชายชราที่เธอแต่งงานด้วยถูกเปิดเผย มันไม่ใช่เรื่องราวที่เธอคิดไว้เลย อดีตของเขาและแรงจูงใจทั้งหมดถูกเขียนไว้อย่างละเอียด เธอยืนอยู่กลางห้องกว้าง สายตาของเธอสับสนและกลัว ทุกอย่างที่เธอเชื่อมาตลอดหนึ่งเดือนพังทลายลงทันที กลิ่นไม้เก่าและฝุ่นในบ้านทำให้เธอยิ่งอึดอัด มือของเธอสั่นอย่างแรงขณะที่พยายามเข้าใจสิ่งที่อ่าน ความลับที่ซ่อนอยู่เหมือนมีมือมาจับหัวใจเธอ บ้านใหญ่ที่เคยดูหรูหรากลับเต็มไปด้วยความลึกลับและเงียบงัน เธอเริ่มสงสัยในรอยยิ้มและคำพูดของเขา ทุกสิ่งรอบตัวกลับกลายเป็นเงามืดและความไม่แน่นอน คืนหนึ่งแสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างสูง ทำให้เงาของสิ่งของในบ้านยาวคล้ายกับมือผี สาวยากจนคนนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้แข็ง หัวใจเต้นรัวจนแทบออกมา เสียงประตูเปิดดังแกรก เธอสะดุ้งและหันไปมอง ชายชราปรากฏตัวอยู่ตรงทางเข้าห้อง สายตาของเขาเย็นชาและนิ่งสงัด เหมือนกำลังอ่านความคิดของเธอ เธอพยายามถามว่าเรื่องเอกสารที่เจอหมายความว่าอย่างไร แต่คำพูดติดอยู่ที่ลำคอ ชายชราเพียงยิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นเยือกเย็นจนทำให้เธอขนลุก เขาเริ่มเล่าเรื่องราวที่ซ่อนมานาน อดีตชีวิตของเขา แรงจูงใจในการแต่งงาน และเหตุผลที่เขาเลือกเธอ ทุกคำพูดเหมือนมีมีดจิ้มตรงหัวใจของเธอ สาวยากจนรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ความจริงที่เธอไม่เคยคิดมาก่อนถูกเปิดเผย ชายชราคนนี้ไม่ได้รักเธอ เขามีเป้าหมายลับเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว และเธอเพียงเป็นส่วนหนึ่งของแผนการนั้น ห้องนั่งเล่นกว้างใหญ่กลับเหมือนกับกรงขัง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้เกิดเสียงครืดคราด กลิ่นไม้เก่าและความเย็นจากบ้านชวนให้เธอรู้สึกอึดอัด หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เธอพยายามหนีแต่ทุกทางออกเหมือนถูกปิด ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของเขายิ่งเย็นเยือก มือของเขาขยับไปใกล้ ทำให้เธอต้องถอยหลังไปจนชนผนัง ความกลัวและความไม่เชื่อมรวมกัน เธอแทบจะกรีดร้อง สายตาของเธอพร่าเลือน แต่ในใจยังพยายามหาหนทางรอด ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนตอกย้ำว่าเธอตกอยู่ในกับดัก เสียงฝีเท้าของชายชราเดินวนไปรอบห้อง เหมือนกำลังสังเกตและคุมทุกการเคลื่อนไหวของเธอ อากาศรอบตัวร้อนขึ้นและตึงเครียด แต่ความจริงบางอย่างที่เธอยังไม่เข้าใจกำลังรอให้เธอค้นพบ เอกสารที่เธอเจอไม่ใช่เพียงอดีตของเขา แต่ยังเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินมหาศาลและความลับของครอบครัว มันเปิดเผยความสัมพันธ์ซับซ้อนที่เธอไม่เคยรู้ ความจริงทำให้เธอสงสัยทุกคนรอบตัว และเริ่มตั้งคำถามว่าชีวิตที่เธอเลือกมาตลอดหนึ่งเดือนนั้นถูกต้องจริงหรือไม่ เธอยืนอยู่กลางบ้านใหญ่ ความกลัวและความโกรธปะปนกัน มือของเธอสั่นและเหงื่อซึมทั่วหน้าผาก ทุกอย่างเงียบกริบยกเว้นเสียงหัวใจเต้นแรง เธอรู้ว่าอีกไม่ช้าความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผย และชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รุ่งเช้าวันต่อมาแสงอาทิตย์ลอดผ่านผ้าม่านบาง ทำให้ห้องนั่งเล่นสว่างขึ้นอย่างเยือกเย็น สาวยากจนคนนั้นยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ หัวใจเธอยังคงเต้นแรงไม่หยุด เธอเริ่มสังเกตชายชราที่ดูเหมือนเปลี่ยนไป รอยยิ้มที่เคยเย็นชากลับมีแววตื่นตกใจเล็กน้อย แต่สายตายังคงเยือกเย็นและซ่อนความลับบางอย่าง เธอรู้สึกว่าชายชรารู้ว่าเธอค้นพบความจริงแล้ว เธอตัดสินใจเปิดประตูห้องเก็บเอกสารอีกครั้ง พบแฟ้มเก่าๆซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ ในแฟ้มมีจดหมายรูปถ่ายและเอกสารทางการเงินจำนวนมาก ทุกอย่างเหมือนเป็นพยานยืนยันความลับของเขา ความจริงที่เธออ่านทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน ชายชรานี้มีความสัมพันธ์ซับซ้อนกับครอบครัวอื่น เขาเคยทรยศคนรอบข้าง และแต่งงานกับเธอเพื่อซ่อนเรื่องราวทั้งหมด สิ่งที่เธอคิดว่าความรักกลับเป็นแค่แผนการที่วางไว้ล่วงหน้า เธอได้กลิ่นอับและความเย็นจากกระดาษเก่า มันทำให้ความกลัวเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ มือของเธอสั่นและลมหายใจเริ่มติดขัด ความสงบของบ้านใหญ่กลับกลายเป็นความอึดอัด ทุกเสียงเหมือนขยับตัวรอบตัวเธอ ทันใดนั้นชายชราก้าวเข้ามาในห้อง สายตาของเขาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว เสียงฝีเท้าเหมือนกังวานในห้องกว้าง ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เธอต้องการหนีแต่ทุกทางเหมือนถูกปิด ชายชราขยับใกล้ทีละนิด ความกลัวและความตระหนกพุ่งสูงขึ้น ร่างกายของเธอสั่นอย่างแรง ความลับทั้งหมดกำลังพุ่งตรงเข้าสู่ชีวิตเธอ ในขณะที่เธอกำลังหันหลังและพยายามวิ่ง เอกสารที่เธอถือหลุดจากมือ กระดาษร่วงลงพื้นเสียงกระดาษดังในความเงียบ ทุกสิ่งเหมือนหยุดชั่วขณะ และชายชราก้มลงหยิบเอกสารขึ้น สายตาของเขาเหมือนตัดสินใจบางอย่าง เธอยืนตัวแข็งหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ร่างกายเต็มไปด้วยความตึงเครียด เธอรู้ว่าต้องเผชิญหน้ากับความจริงอย่างตรงไปตรงมา ชายชราทำให้เธอต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ ความลับที่ถูกซ่อนไว้หลายสิบปีกำลังเปิดเผยต่อหน้าเธอ ชายชราพูดเสียงนิ่งแต่หนักแน่น ความจริงบางอย่างที่เธอไม่คาดคิดถูกเปิดเผย มันเกี่ยวพันกับครอบครัวความทรงจำเก่าและผลประโยชน์มหาศาล รอยยิ้มของเขาเย็นยะเยือก และทำให้เธอรู้สึกว่าไม่มีทางถอยกลับ เธอหายใจไม่ออกสติเริ่มพร่าเลือน ความหวังความกลัวและความโกรธปะปนกัน บ้านใหญ่ที่เคยดูหรูหรากลับเหมือนกับกรงขัง ทุกฝีเท้าทุกเสียงทุกเงาที่เคลื่อนไหว ล้วนทำให้หัวใจของเธอสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น มันทำให้ทั้งเธอและชายชราตกใจ ราวกับความลับบางอย่างกำลังถูกเผยแพร่สู่โลกภายนอก หญิงสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนเร็วขึ้น และความจริงอีกชั้นกำลังรอให้เธอเปิด เธอเริ่มเข้าใจว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกการกระทำทุกคำพูดของคนรอบตัว ตอนนี้มีน้ำหนักและความหมายซ่อนอยู่ และเธอต้องเลือกว่าจะยอมแพ้หรือสู้เพื่อตัวเอง เสียงโทรศัพท์ยังดังอยู่ สาวยากจนยกมือสั่นๆรับสาย ปลายสายเป็นเสียงของญาติผู้หนึ่ง เสียงนั้นสั่นเครือและเต็มไปด้วยความกังวล เขาเพิ่งรู้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับชายชรา สายตาของเธอสับสนและหวาดกลัว ชายชรามองเธออย่างนิ่งสงัด รอยยิ้มที่เคยเยือกเย็นกลับหายไปชั่วขณะ เหมือนเขากำลังตระหนักว่าแผนการของเขาอาจพังทลาย เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง เหมือนทุกวินาทีมีความหมายเกินไป ร่างกายของเธอสั่นไม่หยุด และสมองเริ่มคิดหาวิธีรอดชีวิต ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขาขยับเหมือนจะเอื้อมถึง แต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ เธอรู้แล้วว่าเขาไม่รักเธอ ทุกอย่างเป็นแค่เกมของเขา เธอตัดสินใจพูดออกไปด้วยเสียงนิ่ง คำพูดของเธอทำให้ชายชราหยุดชั่วขณะ ทุกคำเหมือนตอกย้ำความจริงที่เขาพยายามซ่อน และทำให้บ้านใหญ่ที่เคยเงียบงันเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทันใดนั้นเธอสังเกตว่ามีเอกสารอีกชุดหนึ่งถูกซ่อนไว้ มันซ่อนอยู่ในลิ้นชักใต้โต๊ะเก่า ด้วยมือสั่นเธอดึงเอกสารออกมา และพบหลักฐานชิ้นสำคัญ หลักฐานที่สามารถเปิดโปงความลับของชายชราได้ ชายชราพยายามยื้อแย่งเอกสาร แต่เธอใช้แรงทั้งหมดป้องกันไว้ ความตึงเครียดถึงจุดสูงสุด ร่างกายของทั้งสองใกล้ชนกัน ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความโกรธและความหวาดกลัว ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูดังลั่น ทำให้ทั้งคู่หยุดชะงัก ประตูเปิดออกและญาติอีกคนหนึ่งเข้ามา เขามาพร้อมกับเอกสารและพยานหลักฐานสำคัญ ทำให้ความลับของชายชราถูกเปิดเผยต่อหน้า ชายชราแทบช็อก ทุกแผนการถูกล้มลงในชั่วพริบตา รอยยิ้มเยือกเย็นของเขาหายไป ความหวังและอำนาจที่เขาคิดว่ามีถูกฉีกทิ้งทันที สาวยากจนยืนอยู่กลางห้อง หัวใจของเธอเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ เธอรู้ว่าเธอรอดแล้ว ความจริงถูกเปิดเผย และชีวิตของเธอจะไม่ถูกใครควบคุมอีกต่อไป บ้านใหญ่ที่เคยเป็นกรงขัง ตอนนี้กลับรู้สึกว่างเปล่าและเย็นสงัด แต่สำหรับเธอมันคือการเริ่มต้นใหม่ เธอสามารถเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวชายชราหรือความลับใดๆ ร่างของเธอเริ่มรู้สึกเบา เหมือนปลดปล่อยจากความกลัวที่กดดันมาเป็นเวลานาน สายลมพัดเข้ามาจากหน้าต่าง พัดผ่านผมและผิวของเธอ ทำให้เธอรู้สึกถึงอิสรภาพครั้งแรกในชีวิต และแม้ว่าความทรงจำที่เจ็บปวดยังอยู่ แต่เธอพร้อมจะเดินต่อไป ด้วยความเข้มแข็งและความกล้า เธอจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายชีวิตหรือความฝันของเธออีก หลังจากความลับทั้งหมดถูกเปิดเผย สาวยากจนยืนอยู่กลางบ้านใหญ่ สายตาของเธอส่องไปรอบๆ ทุกห้องทุกมุมทุกเงาที่เคยทำให้เธอกลัว ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่เธอไม่กลัวอีกต่อไป เธอหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงลมอ่อนๆพัดผ่านใบหน้า ความตึงเครียดที่กดทับหัวใจหลุดออกไป เหมือนเธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ญาติและเพื่อนบ้านเข้ามาเยี่ยม พวกเขาให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างเธอ เธอยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความหวัง เธอเดินออกจากบ้านหลังใหญ่ แต่คราวนี้ไม่ได้อยู่ในกรงขังของความกลัว เธอมีอิสระและสามารถเลือกเส้นทางชีวิตเอง ทุกก้าวย่างของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ และแม้ความเจ็บปวดและอดีตยังคงอยู่ในความทรงจำ แต่เธอไม่ปล่อยให้มันกำหนดชีวิต ทุกสิ่งที่ผ่านมาสอนให้เธอเข้มแข็งและระมัดระวัง เธอพร้อมเผชิญโลกด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง แสงอาทิตย์สาดส่องบนใบหน้า ดึงรอยยิ้มที่อบอุ่นและสงบออกมา และในที่สุด สาวยากจนที่เคยตกอยู่ในความลับและความกลัว ก็พบกับอิสรภาพ และชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอรู้ว่าเส้นทางต่อไปยังยาวไกล แต่ตอนนี้เธอมีความกล้า และไม่มีใครสามารถพรากความเข้มแข็งนี้ไปจากเธอได้อีก